ปูนหาสอบนึงไงขนเลยนี่
ไป
ไม่ก็ธรรมดาแล้วเนาะนั่น
หอบเลย
ไป หอบเลย
กับหอบเลย
สอบเดียวไหม
โอ้
มันรถไฟหรอวะ
เออ
โอ้
รถไฟหรอวะ
เฮ้ยทีเด้ย
เอาเอา
แต่ว่าไม่รถขับไปทีเด้ยโอ้โห
อืม
โอ้แกงนี้
เอาถุงถุงอีกหน่อย
ของรถเราอยู่
โอ้
ถอนถอนถอน
เอาอีกนี่ปูนปูนเขียวป่ะนี่
ไม่ใช่รถเราไม่ใช่รถเรา
เอาไปเลยเอาไปไว้โดมไว้โดม
ปูนเบิร์ด
ปูนี่ก็เอาไป
เก็บเก็บของไปไว้โดมเลย
ปูนี่ก็แมน
เก็บให้หมดเลย เก็บให้หมดเลย
ก็ชอบใหญ่น่ะ
นี่
เก็บให้เรียบร้อย
งานไม่ทำสั่งอย่างเดียว
งานหัวหน้าสั่งแล้ว
เออ
หัวหน้าแก๊งสั่งแล้วลูกน้องต้องทำตาม
แต่คือจะจิโกแล้วจิโกกับน้ำตามาจิโกก็บอก
ชายสกัด
ซื้อแต่เลขอยู่หันละเด้อ
งานไม่ทำสั่งอย่างเดียวใช่ไหม
เออแต่ละ
เออ
เอาเพิ่นนะ
แม่มัน
ของเพิ่นนั่นแหละ
ต้องไปของเพื่อน
เอาพุ่น
ไอไอกระเบื้องกระเบื้องกระเบื้องเศษ
อันนี้เอาไปเด้อย่า
เออ
กระเบื้องเก็บได้มาเศษกระเบื้องอ่ะ
เศษกระเบื้องใช้อีกบาทนี่
อันนี้กระเบื้องเนี่ยนั่นน่ะ
โอ้กระเบงแผ่นเอาไปไว้อยู่นี่นี่นี่กระเบื้องแผ่นนี้น่ะ
มันเหลืออยู่นะเอาไป เอาไปน้ำกันเอาไปไว้โดมพุ่นนะ
เออไว้นี่ก็ได้เนี่ยไว้นี่หมู่มันอยู่นี่สิ
มามามาอุ้มซอยกันนี่
ใจเย็น
หมู่มันอยู่นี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 ่อยู่ร้านกาแฟนี่
มันบอกว่าเก็บทำความสะอาดอ่ะเออเก็บทำความสะอาดตัว
หมู่มันอยู่ร้านกาแฟนี่นะ
นั่นน่ะกระเบื้องอันนั้นเมื่อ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 
อันไหนนี่จ้ะน่ะ
ไม่ได้ไปหนังสืออันนั้นอันนาทำความสะอาด
อันนี้เพิ่นเอาไว้ปัดทำความสะอาดเอาไว้นี่ละ
อันทำความสะอาดอันนั้นนะยังไงเอาไว้หัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยกระเบื้องเนี่ย
บ่แล้วบ่แล้วก็สิยากจังน้ำ
แผ่นเดียวเลยนะ
นี่กระเบื้องแผ่นเนี่ยไปไว้นี่
เออเอาไปเก็บเอาไปเก็บเอาไปเก็บไป
สิมาเฮ็ดบ่
เอาไปไว้เดี๋ยวนี้มันได้หมู่มันอยู่
อ๋อหมูมันอยู่นั่นบ่
เออหมู่มันได้อยู่เมื่อวานนี่อยู่นี่อยู่นี่
เก็บไปเรียบร้อยทำความสะอาดโอ้อันนั้นย่าที่เอาไม้กวาดไม้กวาดเช็ดถูให้เรียบร้อย
ฮะ โอ้โอ้ยาละเอ็ดยาละเอ็ดมีตังห่วง
ไม่มีเพื่อนมันหรอ
แล้วจะมาทำเดี๋ยวทำเมื่อเช้านี้ก็ทำไปแล้ว
เออเด็กปัดกวาดเช็ดถูไปเรียบร้อย
อันนี้ก็เอาไปเลย แมน
เฮ็ดอะไรก็เห็นเดี๋ยวนี้
เออ
เพิ่นบอกว่าให้บอกให้สวเฮ็ด
แมวตอนนี้สวยังไม่ว่าง มันสองข้างมือเลยเนี่ย
เนี่ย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 มันมีหอยหอยหมาหอยแมวหอยเท้าคนเนี่ย
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวทำเอง
เออปัดกวาดให้เรียบร้อยเช็ดถูนะ
อ่าโอเค
ต้องดูแลในศาลาองค์พระนี่ให้เรียบร้อยนะ
โอเค
เข้าใจปะ
ตาม
สั่งอะไรอีกสั่งอะไรอีก
ตามนั้น สั่งสว
เวเวลาทำความสะอาดต้องต้องต้องยกเช็ดด้านตั้งข้างใต้ได้ไหม
เออยกพระพุทธรูปแล้วแล้วก็เช็ดนะ
สวใช่ไหมใช่สวเนาะ
สวสว
อ่าสวไม่กล้าเช็ดพระพุทธรูปแต่เช็ดพื้น
อื
เช็ดปืนนะเด้อดูเด้อ
รวย
อ่าถูโอเค
รวยหน้ารวยหลังอยู่ที่เด่น
ด้วยสั่งด้วย
เอากันที่ลอยหน้าลอยหลังแล้วเนาะ
หัวหน้าเก่ง
มาเราเราครบแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมเอารถออก เจออีกทีนู่นน่ะสกลนั่นแหละวันนี้
ไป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 
เจอสักคนเต็ม
ไปสกลอีกแล้ว
โอ้เด็กหน่อยหมด
เขาเขาเขาก็ไปสามกอคือเขาจ้ะสามกอสี่สี่กอ
พี่ก่อน
ไป
ไปพูดเด้อเดี๋ยวไปงานรัดไปเลยโอ้รถผู้หาย
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
มึงต้องขี่ตกเลยเลยเต็มเลย
ไป
โอ้เละตุ้มเปะไปละเละตุ้มเปะเอาไปใส่
เอารถนักล่าเนาะ ไปเล่นขี้ตมมาเว้ย
เอาถ่ายถ่ายคลิปถ่ายคลิปโอ้ลูกหนุ
มา
เออนะครับ ผมผู้ใดว่าลูกหลานลูกหลานลุงสร้างประเทศเวียกเห็นงานนะครับ เบิ่งได้อครับพี่น้องเด้อนะครับ เป็นเป็นบุญตาวาสนาที่เฮาได้เห็นมันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับ เด้อนะครับ เอาเร็ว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 เอาฝ้าวยกโอ้ยมันเฮ็ดงานซ่ากัน มาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วมันเฮ็ดงานน่ะเด้ออ่ามาเบิ่งมาเบิ่งเลยเข้ามาเลยเข้ามานะครับเร็ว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 บ่าวมืดกับบ่าวนุเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้บักกัน
อ่ะอ่ะอ่ะ
เขาจะ
ประชุมประชุม
เขาจะคลองได้สั่น
อ่ะบ่เฮ็ดแล้วเนาะฮือ
สมมาโฟแมน
ไว้น้องนุ่งเฮ็ดแล้วแม่ฮือ
สมมาโฟแมน
น้องบนลงด้วยกันนะ
น้องบ่นุ่งไอ้กับบ่นุ่ง
ตำรถ
เอาละครับเลขกับมาบ้างนะครับบ่าวนุกับบ่าวมืดนะครับ ผมเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับ ผมวาสนา โดนเดือเขาจะได้เห็นนะครับ มันเฮ็ดงานซ่ากันนะครับเนาะ
เอ่ยชื่อผมหน่อยเถอะ
อู้มันยังหนักวะ
แม่มันนี่แม่มันนี่แม่มันนี่
อู้อู้อู้
เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเดี๋ยวนั่นก็ว่าแต่นักบ่เฮ็ดงาน
อาซิด
เออเบิ่งนะครับผู้ใดว่าว่ามันบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
พอเข้ามาก็จะซอยเขาเฮ็ด
ไอ้
บ่บ่
เข้ามาก็บ่ซอย
เดี๋ยว FC
บ่เป็นหยัง
เฮ็ดเนาะ
สิเว่าเจ้าวัดอุ้ยเอาเปรียบน้องเอาเปรียบนุ่งนะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังไอ้เสียสละล่ะ ผู้ใดที่ว่าไอ้ขี้ข้านไอ้ก็ยอมรับไอ้อยากให้พวกโตสร้างภาพขยันมันเพียร
บ่เป็นสร้างบ่เป็นสร้าง
นะ เอาไปใส่ละกี่ขวาถ้าได้แล้วไหม
ไปแล้ว
พี่ไม่เอ่ยชื่อผมหรอก
โอ้
เออ
ลืมขอโทษ โอ้ยจิกโกไก่เฮ็ด
ไม่เอาน้อยใจแล้วพอละ
โอ้ขอโทษขอโทษโอ้ตายแล้วตายแล้วโอ้ตายมีหน่อยใจเฮาบ่เอ่ยซื้อ
เฮ็ดสามคนมาเฮ็ดสามคนมันย่องเอาอยู่สองคนเฮ้ย
เออ
เออขอโทษขอโทษหลายๆโอ้ขอโทษขอโทษโอ้ยขอโทษหลายๆเด้อล่ะเด้อ
เป็นใครใครก็น้อยใจดิ
เขาไปข้างในเจ้าน่ะ
ฮะ
ไปข้างในไป
เอาเฮ็ดให้มันเรียบร้อยโอ้ยจะติมันเกียงอ้ายเกียงซ้ายเถอะล่ะเอ้ย
แล้วเหรอเด้นี่น่ะ
อย่ามาเกียงอ้ายเกียงซ้ายเถอะ
อันนี้มันคืองาน QC เหรอได้บัตรนี้น่ะ
ฮะโอ้ยเบิ่งเบิ่งเด้อลุงเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อมันพากันเฮ็ดมันว่างไว้จังซี่มัน
งาน QC แล้วปุ๊บ
มันลกลุงลังมันบ่เก็บให้เรียบร้อยเด้อลุงเด้อเบิ่ง
เป็นงาน QC เหรอครับ QC ต้องเคลียร์
เบิ่ง เบิ่งมันเบิ่งมันเบิ่งมันพากันเฮ็ดโอ้ยเด็กน้อยหมู่นี่อู้ขี่ไล่ขี่เล
บ่หน่อยเด้อ
ขี่บ่ล่างดาก
มันก็เป็นแต่น้ำผู้ใหญ่บุล่ะ
ผู้ใหญ่พาเป็น
สิว่าหายแต่เด็กน้อย
เอาไปเก็บมันมันเรียบร้อยได้ไหมโอ้เด็กน้อยหมู่นี่ไหมเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งมันบ่พากันเก็บ
เศร้าเมื่อยอยู่
เศร้าไหม เพิ่นอุตส่าห์พากให้เลยเด้นี่ แบบช่องแบบแบบกั้นใจช่องบ่ได้เด้อ
เฮ้ยเดี๋ยวคอยเบิ่งคอยเบิ่งคลิปเชฟยันมื้อนั้นไหม แล้วบอกเฮ็ดแบบสำรวจไหม
ว่า
เพิ่นเพิ่นบอกว่าให้ลองเฮ็ดแบบสำรวจเบิ่งเด้อว่า
เออ ว่า
ถ้าเจ้าออกจากนาลุงไปนี่เจ้าสิด่าลุงบ่
โอ้ดาครับ
ด่าบ่
เออ
อู้แต่บ่ทันออกเลยก็ยังจมยังเบ้าอยู่นะ